สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ชมที่แขวนผ้าเช็ดตัวสีดำนะครับ ตัวตัวนี้เป็นขนาดตัวเล็กนะครับ ยาวเมตรห้าสิบกว้างสี่สิบเซนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ รอบนี้ได้ไหมคุณภาพดี เท่ากันทุกลำเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ